ข้อความใน ทุติยเสขสูตร อิติวุตกะ สูตรที่เจ็ดนะครับ ทุติยเสขสูตรว่าด้วยความมีมิตรดี เมื่อเช้านั้นกล่าวถึงเหตุภายในใช่ไหมครับ นี่มาดูเหตุภายนอกบ้าง จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุผู้เป็นพระเสขะยังไม่บรรลุอรหัตผล ปรารถนาความเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม เราไม่พิจารณาเห็นแม้เหตุอันหนึ่งอย่างอื่น กระทำเหตุที่มีณภายนอกว่ามีอุปการะมาก เหมือนความมีมิตรดีนี้เลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีมิตรดีย่อมละอกุศลเสียได้ ย่อมเจริญกุศลให้เกิดมี ปฐม เสขสูตรนี้กล่าวถึง เหตุที่มีณภายในว่ามีอุปการะมากเนี่ยนะครับ ที่จะเท่า โยนิโสมนสิการไม่มีเลย เพราะว่าภิกษุผู้มีโยนิโสมนสิการก็จะละอกุศลเสียได้ แล้วก็ย่อมเจริญกุศลให้เกิดมีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เอาปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกได้แก่กัลยาณมิตรนะครับ หรือความเป็นผู้มีมิตรดีนั่นเองนะครับ อันกัลยาณมิตรโดยมากก็ต้องแปลว่าผู้มีมิตรดีนะ ผู้มีมิตรดี ถ้าหากว่าตัวเองดีอยู่แล้ว ถ้าคนเดียวก็ไม่เรียกว่ามิตรอะไรนั่นนะ แต่มิตรนี้ก็ต้องใช้กับอีกคนที่มีคนคบคนแบบนั้นนะจึงเรียกว่าผู้มีมิตรดีนะครับ อันศัพท์ว่ากัลยาณมิตรก็หมายถึงว่าผู้ที่ มีมิตรดีนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้วในพระสูตรนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า ภิกษุใดผู้มีมิตรดี มีความยำเกรง มีความเคารพ กระทำตามคำของมิตรดีทั้งหลาย มีสติสัมปชัญญะ ภิกษุนั้นพึงบรรลุธรรมะ อันเป็นที่สิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งปวง โดยลำดับ ถ้าหากว่ามีมิตรดีเนี่ยนะครับ มีเพื่อนดีหรือไม่เราเองเนี่ยนะครับ มีที่ยำเกรง มีที่เคารพ แล้วก็ทำตามคำของมิตรดีนั้นๆ แล้วก็เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ก็สามารถที่จะพฤติปฏิบัติ สามารถบรรลุมรรคผลได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าภิกษุผู้มีมิตรดีนี่นะครับ มีความเคารพ มีความยำเกรง แล้วก็กระทำตามคำของมิตรดีทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้วตัวเองก็มาประพฤติมีสติมีสัมปชัญญะ ภิกษุรูปนั้นก็สามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งสังโยชน์ได้นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้องรู้จักคุณธรรมของผู้ที่เป็นมิตรดีนะครับ ซึ่ง คนทั่วๆไปก็จะสมัครทำตัวเป็นกัลยาณมิตรกันหมดนะครับ ผมเนี่ยเป็นเพื่อนดีต่อท่านนะ ผมขอเตือนท่านเป็นต้นเนี่ยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมอยากจะพาดูว่า องคุณของผู้ที่เรียกว่ากัลยาณมิตรเนี่ยขอบเขตแค่ไหน ดูว่าเราคุ้นเคยกับใครเราก็เรียกคนนั้นเป็นกัลยาณมิตรหมด ที่จริงเราคุ้นเคยกับใครนี่นะครับควรใช้คำว่าปิยมิตร ไม่ควรใช้คำว่ากัลยาณมิตรง่ายๆเพราะว่าผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรต้องมีคุณธรรมถ้าตามตรงนี้มีคุณธรรมแปดประการนะครับ แต่ถ้าหากว่าทั่วๆไปที่เรารู้จักกันโดยมากก็คือปิยมิตรนะชอบใครก็เรียกคนนั้นว่าปิยมิตรเนี่ยนะคุ้นเคยกันอะไรกันไป แต่ถ้าหากว่าเป็นกัลยาณมิตรก็ผู้ที่มีคุณธรรมอย่างที่ว่าก็มาดูต่อไปนะครับ บทว่าพาหิรังได้แก่เหตุที่มีณภายนอกจากสันดานในภายใน ก็คือถ้าในอ่ะต่างจากนอกอ่ะถ้านอกอ่ะต่างจากในนั่นเองนะครับ บทว่ากัลยาณมิตรตาได้แก่บุคคลผู้ที่สมบูรณ์ด้วยคุณมีศีลเป็นต้นนั่นเองนะครับ เป็นผู้กำจัดความชั่วร้ายเป็นผู้ส่งเสริมประโยชน์นะส่งเสริมประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าถ้าตามคำสอนเราก็เน้นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เป็นมิตรมีอุปการะทุกสิ่งทุกอย่างชื่อว่ากัลยาณมิตรนะครับ คือหมายความว่า ตัวของเขาเนี่ยนะมีคุณธรรมเพียบพร้อมบริบูรณ์เลย ผู้ที่มีคุณธรรมอย่างนั้นเนี่ยนะครับ มาส่งเสริมประโยชน์เรามาส่งเสริมประโยชน์เรานะ แล้วก็มีอุปการะต่อเราทุกอย่างลักษณะนี้แหละคนนั้นแหละชื่อว่าเป็นกัลยาณมิตรของเรา ความเป็นกัลยาณมิตรนั้นชื่อว่ากัลยาณมิตรตาก็เป็นภาวะเข้าไปเท่านั้นเอง ในบทว่ากัลยาณมิตรตานั้นมีอธิบายดังนี้ ตามปกติกัลยาณมิตรนี้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยโน้ตไว้เลยหนึ่งศรัทธาเขาต้องมีคุณธรรมคือศรัทธา สองมีคุณธรรมคือศีลสามสุตะ สี่จาคะห้าวิริยะหกสติเจ็ดสมาธิ และแปดปัญญานะครับมีคุณธรรมแปดประการนี้นะผู้ที่มีคุณธรรมแปดประการนี้ชื่อว่าสามารถเป็นกัลยาณมิตรได้ ทบทวนอีกครั้งคือศรัทธาศีลสุตะจาคะวิริยะสติสมาธิและปัญญา จำอินทรีย์ห้าได้ก่อนนะครับผู้ที่ทรงอินทรีย์ห้านะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะครับได้แล้วห้าใช่ไหม ศีลสุตะจาคะอีกสามคำก็เป็นแปดนะครับจำแค่นี้ก็ได้ครบแปดแล้วนะครับ ศีลสุตะจาคะปัญญาบวกพละห้าคนที่มีคุณธรรมสมบูรณ์แบบนี้เรียกว่า กัลยาณมิตรสามารถเป็นกัลยาณมิตร อธิบายว่ากัลยาณมิตรนี่นะครับเพราะถึงพร้อมด้วยศรัทธา ขอบเขตแค่ไหนครับจึงจะเรียกว่าผู้มีศรัทธาคือย่อมเชื่อการตรัสรู้ของพระตถาคต เขาเป็นผู้ที่มีศรัทธาต่อคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ศรัทธาคุณของพระตถาคตผู้เสด็จมาอย่างนั้นผู้เสด็จไปอย่างนั้นผู้เสด็จมาถึงสัจจะอันถ่องแท้เป็นต้นเนี่ยนะครับผู้ มีวาจาอันถ่องแท้เนี่ยนะ ก็คือผู้ที่ซาบซึ้งในคุณของพระตถาคตมากนะครับ มีศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหวในคุณของพระตถาคตนะนะนี่คือศรัทธาของเขาที่มีอยู่ในตัวของเขา และก็ย่อมไม่สละการแสวงหาประโยชน์สุขในสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น เพราะเหตุแห่งการตรัสรู้ชอบนั้นนะนะ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเป็นผู้ที่ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบใช่ไหมครับตรัสรู้สัจธรรมทั้งหลายแล้วพระองค์ก็อาศัยเหตุที่พระองค์ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบนั่นนะครับ มาแสวงหาประโยชน์สุขให้แก่สัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะนะคุณธรรมของผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรก็มีศรัทธาในพระตถาคตในลักษณะนี้นะ คำว่ากัลยาณมิตรเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีศรัทธาถามว่าไอ้ขอบเขตของศรัทธาของกัลยาณมิตรก่อนเขามีศรัทธาแค่ไหนนะจึงจะเรียกว่าบุคคลนั้นนะมีศรัทธาคือเขามีตถาคตโพธิศรัทธา สรุปนะโดยโดยตัวของเขาอ่ะนะ
อ่า
เสร็จแล้วเมื่อเขามีศรัทธาแบบนี้แล้วในขณะเดียวกันเขาก็เป็นผู้แสวงหา ประโยชน์สุขให้แก่สัตว์ทั้งหลาย
ครับ
ในในลักษณะผู้มีศรัทธาเนี่ยนะแสวงหาประโยชน์ให้สุขให้แก่สัตว์เนี่ยนะถามว่าแสวงหาประโยชน์สุขเนี่ยนะเพื่ออะไรครับเพื่ออริยมรรคว่างั้นเถอะ สัมโพธิญาณเนี่ยนะครับสัมโพธิเนี่ยสัมมาสัมโพธิเนี่ยนะแปลว่าตรัสรู้โดยชอบใช่ไหมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เท่ากับแสวงหา การตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบนั่นนะครับ ทีนี้มาดูคุณธรรมข้อต่อไปของผู้ที่ที่เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรนะครับคือไม่ใช่มีศรัทธาอย่างเดียว ยังมีศีลด้วยนะครับคือถึงพร้อมด้วยศีล เพราะความที่กัลยาณมิตรนี่นะครับเป็นผู้มีศีลนี่แหละจึงเป็นที่รัก ลักษณะอย่างหนึ่งของผู้มีศีลนะครับ ศีลเนี่ยกำจัดอกุศลมูลคือโทสะ ฉะนั้นคนมีศีลดีจะไม่มีโทสะนะครับ ถ้าคนมีศีลดีเนี่ย ถ้าสมาธิดีเนี่ยจะไม่มีความปรารถนา หมายความว่าจะไม่มีตัณหาถ้าสมาธิดีนะ ถ้าปัญญาดีหรือภาวนาดีเนี่ยนะครับเขาจะกำจัดโมหะได้ เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยนะครับโดยตรงของศีลแล้วกำจัดโทสะ สมาธิกำจัดโลภะนะครับ วิปัสสนาหรือปัญญานั้นกำจัดโมหะนะถ้าโดยตรงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเรา เอาอะไรเป็นเครื่องวัดว่าผู้นั้นเป็นผู้มีศีล ผู้มีศีลจะไม่ค่อยโกรธนะครับ ผู้มีศีลไม่โกรธนะ ถามว่าขณะที่ศีลเกิดจริงๆขณะนั้นจะไม่โกรธนะครับ เมื่อผู้ที่มีศีลอย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีคุณธรรมคืออโทสะนี่นะครับความไม่โกรธเนี่ย จึงเป็นที่รักเป็นที่เคารพของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย โอ้แต่ถ้าเป็นขี้โกรธขี้โมโหฉุนเฉียวเป็นต้นเนี่ยใครจะไปชอบครับใครจะไปรักใครจะอยากอยู่ใกล้คนขี้โกรธนะนะเพราะฉะนั้นคนมีศีลจริงๆแล้วก็คือคนที่ไม่ค่อยโกรธนะครับหรือไม่โกรธเนี่ยนะฮะ จึงเป็นผู้น่ายกย่องนะแล้วโดยคุณธรรมของท่านก็คอยตักเตือน ตำหนิบาป คอยว่ากล่าว แล้วท่านก็เป็นผู้อดทนถ้อยคำในขณะเดียวกันคนอื่นก็แนะนำท่านได้ ในขณะเดียวกันท่านก็หมั่นเพียรในการแนะนำคนอื่น แต่ว่าโดยปกติแล้วท่านเนี่ยนะเป็นที่รักเป็นที่เคารพของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย แล้วก็ ตัวท่านนั้นโดยทั่วๆไปแล้วเป็นผู้ที่น่ายกย่อง แล้วยังมีคุณธรรมคือคอยตักเตือนคอยตำหนิบาปคอยว่ากล่าวลักษณะนั้นนะคือผู้ที่มีศีลที่เรียกว่าคุณธรรมของกัลยาณมิตรสำหรับผู้มีศีลจะเป็นลักษณะนี้นะครับ และต่อไปนะครับเพราะถึงพร้อมด้วยสุตะ จึงเป็นผู้กล่าวถ้อยคำที่ลึกซึ้ง คือเมื่อท่านมีสุตะมากนะครับท่านก็จะพูดอะไรที่ลึกซึ้งคัมภีรภาพเนี่ยนะครับอะไรครับสิ่งที่เป็นคัมภีรภาพคือขันธ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นของลึกซึ้งนะครับ ถามว่าขันธ์ทำไมจึงลึกซึ้งก็ขันธ์เนี่ยยังแตกไปเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ แล้วก็รูปอย่างเดียวก็ยังแตกไปเป็น ภูตรูปและอุปาทายรูปแล้วในภูตรูปและอุปาทายรูปเป็นต้นนั้นน่ะยังแตกตัวไปเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดเลวประณีตใกล้ไกลเป็นต้นเนี่ยนะครับ เวทนาทั้งหลายเนี่ยนะถ้านับกับจิตก็ได้ทั้งหมดเท่ากับจิตนั่นแหละครับ แล้วเวทนาเนี่ยนะโดยเกิดร่วมกับจิตก็แปดสิบเก้า แล้วในทั้งหมดเหล่านั้นก็มาแตกประเภทเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดเลวประณีตใกล้ไกลอีกนะครับ ฉะนั้นเวทนาทั้งหลายเหล่านั้นก็โดยสภาวะก็ยังมีความแตกต่างกันไปอีกเขาสามารถกล่าวถ้อยคำที่ลึกซึ้งกล่าวถึงขันธ์เหล่านี้ได้อย่างดีนะครับ ลักษณะนี้ว่าเออผู้เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสุตะจริงๆเนื่องจากเขากล่าวถ้อยคำเหล่านี้ให้เราได้ยินได้ฟัง และก็เป็นผู้ที่กล่าวถ้อยคำที่ลึกซึ้งคืออายตนะนะครับอายตนะก็นับว่าเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะครับ เพราะว่าคนที่สามารถกล่าวอายตนะได้หมดก็คือมองเห็นความเป็นไปของสังสารทุกข์หรือสังสารวัฏได้อย่างตลอดสาย แล้วก็ กล่าวถ้อยคำที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับสัจจะเพราะว่าในขันธ์และอายตนะนี้เป็นอะไรครับเป็นทุกขสัจ ตัณหาที่เป็นเหตุของขันธ์อายตนะเหล่านั้นเป็น สมุทัยสัจนะครับความไม่เป็นไปของขันธ์อายตนะพร้อมทั้งสมุทัยนั้นเป็นนิโรธสัจข้อปฏิบัติที่กำหนดรู้ขันธ์อายตนะกำจัดโลภะทำนิโรธให้แจ้งนั้นเป็นสายมรรคสัจ แล้วก็คือสามารถมากล่าวถ้อยคำเหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็กล่าวปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปปนธรรมหมายถึงกล่าวปัจจัยและผลของปัจจัยกล่าวเหตุกล่าวผลที่สัมพันธ์กันเป็นระบบเนี่ยนะครับ ตามหลักของสังสารวัฏทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้วก็ประมวลสิ่งเหล่านี้สงเคราะห์อย่างลงอริยสัจได้นะ ลักษณะนี้จึงเรียกว่าผู้ถึงพร้อมด้วยสุตะ ก็คือมีปกติกล่าวถ้อยคำทั้งหลายเหล่านี้ให้เราได้ยินได้ฟังอะนะ อันนี้ก็คือองคุณอย่างหนึ่งของผู้ที่เป็นกัลยาณมิตร เพราะถึงพร้อมด้วยจาคะ จึงเป็นผู้มีความปรารถนาน้อย เป็นคนที่ไม่มักมากว่างั้นเถอะ เป็นผู้สันโดษนะผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรเนี่ยจะสันโดษสันโดษสิบสองอ่ะนะ แล้วก็จะมีความสงัดหมายความว่าวิเวกนะแล้วก็ไม่คลุกคลี คำว่าไม่คลุกคลีก็คือไม่สังสักขะนะครับซึ่งจะได้กล่าวต่อไปอีก เพราะฉะนั้นมักน้อยสันโดษวิเวกไม่คลุกคลีเนี่ยนะครับ อันนี้ก็อยู่ในกถาวัตถุสิบนะครับซึ่งซึ่งจะได้กล่าวต่อไปข้างหน้านะครับ นะตัวท่านนั้นอ่ะมีคุณธรรมอันนี้ด้วยนะครับ คือมีคุณธรรมคือมักน้อยนะมักน้อยในปริยัติเป็นต้นนะนะสองเป็นผู้สันโดษในจีวรเป็นต้นแล้วก็กายวิเวกยินดีในกายวิเวกเป็นต้นอ่ะนะไม่คลุกคลีด้วยการเห็นเป็นต้นนะครับ ซึ่งการคลุกคลีก็มีรายละเอียดต่อไป อันท่านมีคุณธรรมเหล่านั้นเรียกว่าถึงพร้อมด้วยจาคะ เพราะถึงพร้อมด้วยวิริยะจึงเป็นผู้เพียรพยายามในการปฏิบัติประโยชน์แก่ตนและคนอื่นเพียรที่จะร่ำเรียนด้วยตัวเองประพฤติปฏิบัติตามคำสอนด้วยตัวเองแล้วในขณะเดียวกันก็ยังปฏิบัติประโยชน์แก่คนอื่นด้วยนะครับนี่เรียกว่าท่านมีความเพียร คุณธรรมข้อที่หกของผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรคือเพราะถึงพร้อมด้วยสติ จึงเป็นผู้มีสติมั่นเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความรอบคอบ คือสติอย่างเยี่ยม เป็นผู้ระลึกได้จำได้แม้สิ่งที่ทำแม้คำที่พูดนานมาแล้วไม่ใช่คนหลงหลงลืมลืมไม่ใช่คนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อว่างั้นเถอะเป็นคนรอบคอบว่างั้นนะนะมีสติจำแม่นอะไรแม่นเนี่ยนะครับ สามารถทบทวนเหตุการณ์เทียบเคียงวินิจฉัยได้หมดเลยนะลักษณะนั้นนะผู้สมบูรณ์ด้วยสติก็เอาตัวอย่างของพระอานนท์นะครับ แล้วก็เพราะถึงพร้อมด้วยสมาธิจึงเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน เป็นผู้มั่นคงมีจิตแน่วแน่ มีจิตใจมั่นคง แล้วก็สุดท้ายและเพราะถึงพร้อมด้วยปัญญา จึงย่อมรู้สิ่งที่ไม่วิปริตก็คือรู้ความจริงทั้งหลายนั่นเองนะครับ กัลยาณมิตรนั้นแสวงหาคติธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลด้วยสติ คือหมายความว่ารู้เลยนะครับว่ากุศลเนี่ยมีคติอย่างไร หมายความว่ามีผลอย่างไรนั่นแหละมีที่ไปอย่างไรอกุศลเป็นอย่างไรมีที่ไปเป็นอย่างไรเนี่ยนะกัลยาณมิตรเนี่ยแสวงหาใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้เนี่ยอันนี้กิจของสติของท่าน รู้ประโยชน์สุขของสัตว์ทั้งหลายตามความเป็นจริงด้วยปัญญานะรู้ว่าอะไรเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขทั้งในโลกนี้เป็นไปเพื่อสุขในโลกหน้าเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขอย่างยิ่งอะไรเป็นประโยชน์ตนอะไรเป็นประโยชน์ท่านอะไรเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ก็ก็มองออกใคร่ครวญด้วยปัญญาทั้งหมด เป็นผู้มีจิตไม่ฟุ้งซ่านในอารมณ์นั้นด้วยสมาธิว่างั้นเถอะมีใจปักในอารมณ์นั้น ปักก็ไม่ใช่หลับเจออารมณ์นั้นก็หลับสนิทไปเลยไม่ใช่นะครับคือใคร่ครวญในอารมณ์นั้น ด้วยอานุภาพของสติและปัญญาไม่ฟุ้งซ่านไม่แผ่ซ่านไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ปรามสัตว์ทั้งหลายจากสิ่งไม่เป็นประโยชน์ด้วยความเพียร ย่อมชักชวนในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างเดียวนะครับอะไรที่มีโทษก็ห้ามคนอื่นเขาในขณะเดียวกันก็ชักชวนให้เป็นไปกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ปิโยครุภาวนีโยวัตตาจะวจนะขโมคัมภีรัญจะกระทั่งกัตตาโนจัตท่าเนนิโยชเย กัลยาณมิตรนั้นเป็นผู้น่ารักน่าเคารพน่ายกย่องเป็นผู้ว่ากล่าวตักเตือน อดทนถ้อยคำกล่าวถ้อยคำลึกซึ้งไม่ชักชวนในทางที่ไม่ใช่ฐานะ ถ้ากัลยาณมิตรจริงๆเนี่ยจะไม่ชวนในทางผิดว่างั้นเถอะ เช่นไม่ชวนเดรัจฉานกถา มันเขาต้องเป็นผู้ที่น่ารักน่าเคารพ น่ายกย่องนะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่ว่ากล่าวตักเตือนแนะนำเป็นผู้ที่มีขันติมีความอดทน แล้วก็กล่าวถ้อยคำก็ที่ลึกซึ้งนะคือกล่าวถึงขันธารยตนะเป็นต้นเนี่ยนะ แล้วก็ไม่ชักชวนในทางเสียหายว่างั้นเถอะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีกัลยาณมิตร ย่อมละอกุศลย่อมเจริญกุศล เพราะเหตุนั้นบุคคลผู้มีกัลยาณมิตรอาศัยภิกษุผู้เป็นกัลยาณมิตร ยังกรรมสกตายานให้เกิด คืออาศัยกัลยาณมิตรก็จะรู้ว่าอะไรเป็นกรรมและผลของกรรมกรรมของเฉพาะตัวเนี่ยนะครับ ย่อมทำศรัทธาที่เกิดขึ้นแล้วให้คงที่ ต้องไม่ลืมนะครับว่าศรัทธานี้มีสองอย่างใช่ไหมครับคือโลกิยศรัทธากับ โลกุตระศรัทธาโลกุตระศรัทธานั้นมีนิพพานเป็นอารมณ์ ส่วนโลกิยศรัทธาก็ยังมาแบ่งเป็นกรรมสกตาศรัทธานี่อย่างหนึ่งตถาคตโพธิศรัทธาอย่างนี้อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเป็นผู้อาศัยกัลยาณมิตรเนี่ยนั้นนะครับ ศรัทธาที่ยังไม่เกิดก็ก็เกิดขึ้นศรัทธาที่เกิดขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้น เกิดศรัทธาแล้วก็เข้าไปหา ครั้นเข้าไปหาแล้วก็ย่อมฟังธรรมครั้นฟังธรรมนั้นแล้วก็ย่อม ได้ศรัทธาในพระตถาคต ด้วยการได้ศรัทธานั้นจึงละการอยู่ครองเรือน ออกบวช แล้วก็ทำปาริสุทธิศีลทั้งศีลให้ถึงพร้อม หมายความว่ารักษาปาติโมกขสังวรอินทรีย์สังวร ปัจจยสานิสิตศีลแล้วก็อาชีวะปาริสุทธิศีลให้ถึงพร้อมบริบูรณ์ แล้วก็สมาทานทุตธรรมคือธรรมะอันกำจัดกิเลสนะครับธรรมะเป็นเครื่องขัดเกลานะฮะ เป็นไปตามกำลังธุดงค์นี้ตามกำลังนะครับหมายความว่าถ้ามีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามากก็ประพฤติปฏิบัติได้มาก แล้วก็กัลยาณมิตรก็เป็นผู้ได้กถาวัตถุสิบ หมายความว่าจะได้ยินได้ฟังเป็นต้นนะนะ เป็นผู้ปรารภความเพียรอยู่เข้าไปตั้งสติไว้มีสัมปชัญญะเจริญโพธิปักขิยธรรมตลอดคืนอย่างรุ่ง ในไม่ช้าทำวิปัสสนาให้ตัดขาดอกุศลทั้งหมดด้วยการบรรลุอริยมรรคและยังกุศลธรรมทั้งปวงให้เจริญถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา